สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับ GT-Racing Channel นะครับ
อ่า
วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมอู่พิธรรถที่เราจะรีวิวเนี่ยเป็น Toyota AE92 ที่ทำกับอู่พิธรก็เลยได้มาอู่พิธรด้วยแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวรถกันที่นี่เลยคันนี้เป็น 2ZZ Auto ก็ทำเครื่องทำอะไรที่นี่เลยนะแล้วก็ทำ
อืม
Okay.
สเต็ปแบบว่าขับใช้งานได้
อ่า
รายละเอียดเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ ชื่อชิดโชคครับโด่งครับ
พี่โด่งนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นคนเล่นรถในยุคสมัย 90 ตัวจริงเลยใช่ไหมพี่
ผมน่าจะก่อน90 หน่อยไหม
ก่อน 90อีกเหรอ
น่าจะ 80 ปลายๆ
ยุคพวกวิภา Circuit อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ใช่ใช่ใช่ยุคนู้นน่ะยุคพาเลทแต่ยุคนั้นเราก็ยังเด็กยังไม่มีอะไรก็เคยติดตามดู
เดอะพาเลทนะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้รถที่จะรีวิวเนี่ยเป็น AE92
ครับ
อันนี้เป็นของพี่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยไหม
คันนี้แม่เขาซื้อให้ตอนที่จบปีประมาณ89
ครับ
Okay.
ปี89ก็ออกมาก็ซื้อตอนนั้นนะตอนจบตอนนั้นนะแต่เป็นชื่อพ่อนะครับมือหนึ่งเลย
อ๋อ
แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆก็เปลี่ยนเครื่องมาเรื่อยๆตามความบ้าของเราเนาะ
อืม
อ่าฮะ
ความสนุกสนานทำไป
อ่า
ก็จนมาพบเนี่ยจบที่สุดแล้ว
อ๋อโอเคก็สุดท้ายก็มาอยู่กับพี่ธรที่เนี่ยตอนเนี้ยของพี่
โอเค อู้ดีสบาย
Okay.
เนี่ยตอนแรกตั้งใจจะแต่งรถคันนี้เนี่ยให้เป็นสไตล์แบบไหน
เออจริงๆคันนี้พี่แต่งมันเยอะมากนะแต่ก่อนมันก็จะเตี้ยแบบ standard เดิมๆเตี้ยแบบไม่ได้ทำอะไรอะนะเตี้ยแล้วก็มาเป็นแรลลี่ยกมีบังโคลนแดง
อ๋อ อือฮึอือฮึ สูงสูงอย่างเงี้ยเหรอยกสูงสูง
ล้อกล้วย
อ๋อครับ
แล้วก็ถึงมาเป็นอันเนี้ยคือที่เราชอบจริงๆคือเป็นอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือมันขับสบายวิ่ง
เป็นแบบ street use ใช้อ๋อ
street use ใช่แล้วก็ แอร์เย็นเพียงเพราะพอแล้ว
อ่าโอเค
เปิดมาเครื่องไม่อายใคร
อ่าไม่อายใคร
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวรายละเอียดไปดูพร้อมกันแล้วกันพี่
ได้ครับ
ของพวก part ภายนอกของพวกคันนี้เนี่ยของพี่มีทำอะไรเพิ่มเติมจากของแรกที่ได้มาไหมพี่
จริงๆคันนี้เหรอคันนี้ก็ส่วนใหญ่เดิมๆเลยนะมีแต่ล้อกับ มันไม่มีอะไรนะกันชนก็กันชนเดิมของเขาเลย
พวก body เนี่ยคือเป็น body ของ 92 ตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นเลยครับตรงรุ่นเลยยกเว้นไฟเนี่ยไฟแต่ก่อนพี่จะเป็นไฟ
ไฟด้านหลังเหรอพี่
ด้านหลังเป็นไฟธรรมดาไงเป็นไฟที่มีตรงนี้สีดำไงไม่ได้มีทับทิมไงเป็นดำๆธรรมดา นึกออกไหมพอนึกออกมันจะเป็นรุ่น
ทับทิมนี่คือ
คือตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้แต่ก่อนจะเป็นดำๆธรรมดาเลยเป็นรุ่นที่เป็น
อือฮึ
รุ่นก่อนตัวเนี้ยก่อนโฉมเนี้ย
อือฮึ
รุ่นนี้จะเป็น91แล้วมั้งประมาณปี 91พี่ซื้อวันปี89จะเป็นไฟตรงนี้เป็นทับทิมเป็นดำๆ
ครับ อือฮึ อ่าฮะ
แล้วก็เปลี่ยนแผงหลังนี่ตรงนี้เปลี่ยนแผงนี้ซื้อมาใส่
เป็นของตรงรุ่นมันเหรอพี่หรือว่าไง
ก็มันเป็นรุ่นของปีใหม่ขึ้นมา
อ๋อเป็นปีใหม่ขึ้นมาเอาของปีตัวปีใหม่แล้วก็มาดูปีกหน่อยอันนี้เป็นของอะไรครับพี่ตัวนี้
ใช่ก็เหมือน minor change ปีกเนี้ย
เห็น
ทรงเนี้ยมันพี่ซื้อมาตอนยุคที่ออโต้เบรกเขาเข้ามาใหม่ๆอ่ะ
อือฮึ
คือจะเป็นของรู้จักร้านออโต้เบรกไหมที่มันอยู่แถวแถวแถวไหนวะตอนนั้นสาทรหรืออะไรเนี่ยแหละ
เคยได้ยินอยู่ครับพี่
ไอตัวเนี้ยเป็นสมัยก่อนเขาคิดกันเป็น DTM 2ชั้น3ชั้นใช่ไหม
อือฮึ
ไอตัวเนี้ยจะเป็น2ชั้น
อ๋อนี่เนี่ยถ้าดูจริงๆมันจะเป็นสองชั้นนะมันจะมี
ใช่เป็นอลูมิเนียมนะ
เป็นสองชิ้นน่ะตัวปีกมันเนี่ยเป็นสองชั้น
เดี๋ยวซูมเข้าไปดูนะครับนี่นะครับสองชั้น
แล้วพอเนี่ยเข้ามาสักพักมันก็จะมี ร้านบ้านเราเนี่ยทำเป็นไฟเบอร์สองชั้น
อ่าฮะ อ๋อ
ไฟเบอร์สองชั้นก็มีแต่ว่าพี่เคยติดเหมือนกันอีกคันหนึ่งติดแล้วไฟเบอร์มันหลุดออกไปเลยตอนวิ่ง
อือฮึ แต่ชิ้นนี้เป็นเหล็กนะเนี่ยใช่ไหมพี่
เป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
ใช่อลูมิเนียม
แข็งแรงนะดูแข็งแรง
โอเคใช่ใช่จะแข็งแรงหน่อย
แล้วก็ปรับระดับได้ตรงนี้
อ๋อนี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
ปรับระดับของไอเนี่ยเหรอใบของ
ไม่ฮะปรับมันจะยกทั้งอันเลยถ้าเกิดใบเนี่ยเราต้องอาจจะต้องไป
อ๋อ
ใช่ไหมเราต้องไปเขาเรียกอะไรนะ
ปรับที่น็อตดูน็อตอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้คือถ้าขึ้นก็ขึ้นทั้งแผง
ใช่ต้องทำน็อตใหม่ขึ้นมา อันนี้คือทั้งคู่นี้เลย
อ๋อ
อ๋
ดิ
โอเคโอเค
ย
อ
กตรงนี้เอานี่ดูกุญแจยังโซเล็กเลยไหมสมัยก่อนไหม
นี่คือของเดิมมาเลยใช่ไหมพี่
ยุคนั้นก็ต้องใส่อันนี้
โอเค
อ่านะครับ
หรือไม่อีกทีก็ต้องเป็น KVE
นะครับโซเล็กนะครับผมโซเล็ก
สมัย KVE
โอเคแต่สีนี่ผมว่าทำมาแน่ใช่ไหมพี่
สีทำครับสีทำเพราะมันก็เดิมเป็นสีเทาดำ
อ่าฮะแล้ว
ก็สีเดิมยังอยู่นะเพราะว่าผมทำอ่ะด้วยงบน้อยผมทำสีข้างนอกเดียวข้างในผมกับที่เปิดมาแล้วเห็น
อ๋อ
ประตูอะไรเงี้ยแต่ว่า
พวกด้านในจะเป็นเทาอยู่เหมือนเดิม
ใช่ข้างในก็เป็นเทา
แล้วสีนี้เรียกสีอะไรพี่
ผสมเองอะครับไม่รู้สีอะไรนั่งกับช่างใช่
ผสมเอง <laughs> เหรอ
ไม่รู้สีอะไรเหมือนกันผมก็มันมีเหลือบมุกนิดๆลองดูอะผมก็
เอาเป็นว่ามันเป็นสีเหลือง
มันเป็นสีเหลืองครับ
เหลืองเหลืองแต่มันก็ทองทองนะเออ
สีเหลืองที่เหลืองพิเศษ
เหลือง
ผมว่ามันก็ทองทองนะพี่
พอกลางวันมันก็จะเป็นอีกเหลือบๆนึงอะผมก็บอกไม่ถูกมีผสมมุกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋อ
แต่ไม่ได้มุกจัดว่าจนเหลือบเป็นเขียวอะไรงั้นไง
า มีความพิเศษในตัวนะครับ
อืม ท่อนี่เป็นของอะไรครับ
ท่อนี้ของไทยเลยครับ 42/1 ฮะเฮียหวก ใช้นานมากบอกชื่อได้ไหม
เป็นท่อ ปลายนี่ของไทยได้พี่
42/1 เฮียหวกเรานี่แหละครับที่อยู่สุขุมวิท 42/1 เฮดเดอร์
อ๋อ
ทันไหมยุคเราทันไหม
ไม่น่า
ไม่น่าทันพี่
42/1 เฮดเดอร์แต่ก่อนอยู่ซอย 42/1 สุขุมวิท
ครับ
ตอนนี้อยู่ตรงเลียบด่วน
ครับทำมาตั้งแต่เฮดเลยไหมพี่
รามอินทรา
หรือ
เฮดทำที่นี่เฮดพี่ทอนเป็นคนทำ
อ๋อเฮดทำที่พี่ธร เพราะว่าวางเครื่องที่นี่ใช่ไหม
ถูกแต่หม้อพักชุดหลังเนี่ยเป็นของเฮียหวก
อ๋อ
พอหม้อพักก็ทำนะพี่ทำตั้งแต่ทำงาน
ครับ
ไม่ผุเสียงไม่เปลี่ยนนี่คือหม้อพักเขานะ
อ๋อ อืม
42/1
เนี่ยให้ดูอีกทีนะครับ
ทำทีเขาเรียกว่าลืมไปเลย
งานเทพนะครับงานเทพ
เออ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  เป็นไส้อะไรครับพี่
ไส้ อันนี้น่าจะไส้ย้อนนะ
เดี๋ยวดูล้อหน่อยพี่ล้อเป็นของอะไรครับ
ว่าเวสสปอร์ตเขาเรียกรุ่นอะไร70
ไกลไปไหม อ๋อซูมได้อยู่
อ่
SA 70นะ
เย้เด้
าโปรแกรมใหม่โปรแกรมใหม่
เป็นเวสปอร์ต
SA 70
7ก้านเหรอพี่6 7ก้านเป็น7ก้านนะเป็นสีเป็นแบบ ทองไหมอย่างนี้หรือเปล่าพี่ใช่ไหม
ใช่ก็สีของเขาอย่างนี้เลยครับ
ล้อ15ใช่ไหมพี่
15 SA 90 นี้15ที่ว่ามันก็ไม่หนักเครื่องไม่หน่วงเครื่องดีไงวิ่งปุ๊ดปัดอันนี้คำแนะนำพี่ทอนนะพี่ทอนบอก15พอแล้ว
อ๋อ เลย <laughs>
อ่า
โอเคยางใช้อะไรพี่
ยางไอ้นี่โตโยอะไร 1R นะเดี๋ยว
R1R
R1R
อ๋อ อันนี้ก็พี่ทอนแนะนำด้วยหรือเปล่า
อันนี้พี่ชอบลายมันเอง
ชอบ R1R เองส่วนตัวเหรอ
พี่ชอบหน้าที่มันตัดตัด เพราะเราพี่ใช้
อือฮึ
Continental หน้ามันโค้งหน้ามันเว้าลงอะไรนี่มันจะหน้าตัดไง
อือฮึอือฮึ อ๋อหน้ายางใช่ไหม
พี่ชอบ หน้าเนี้ยครับมองแล้วมันดูตัดตัดไงแต่ถ้าเกิด Continental บางทีตรงนี้มันจะโค้ง
อืมอืม อือฮึ
คืออยากได้ล้อเหลี่ยมๆถ้ายุคที่สมัยพี่มันต้อง
อือฮึ
Pirelli P7F ไง
อือฮึอือฮึ
เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยชอบแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
เบรกหลังก็ทำเป็นเบรกหลังนี่ของอะไรครับพี่
เบรกหลังเหรอครับ
ของเดิมมันมาเป็นคาลิปเปอร์อย่างนี้ไหมหรือว่าเป็นดำเบรกหลังเป็นของอะไรนะพี่ทอน
เบรกหลังเดิมตัวนี้จะเป็นดรัมเบรกแล้วพี่ก็
นี่นะครับ ตัวช่วยนะครับตัว
เป็นดำ
เปลี่ยน
ช่วยของเรานะครับซูมหน่อยครับ
พี่ทอน
ซูมหน่อย
นั่นแหละครับคนนั้นนะครับเจ้าพ่อครับ
ครับผม
เบรกหลัง GTI ใช่
แล้วโช้คใช้เป็นของอะไรอยู่
โช้คไอ้แก๊ป GAB อ่ะเนี่ยตามนี้เลย
อ๋อ นี่
รุ่นที่
น่าจะ SS นะครับ
SS
ตัวแพงสุดนะครับ
น่าจะ SS
ของพี่เองเนี่ยเคยลงสนามอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ลงเลยครับพี่สวยสวยอยู่ข้างนอก
ไม่ลง อ๋อเหรอเห็น
พี่เป็นคนที่ชอบคือมันยุคนี้ให้พี่ขับเร็วพี่ก็ขับไม่ได้แล้วนะคือ
อ๋อ
อืม
มือตาเติมมันมองไม่ทัน
อืม
เราก็ขับสวยแต่เราชอบไงเราชอบเราก็ทำแต่ก่อนยุคก่อนน่ะก็คือขับเร็วอย่างนั้นแหละตามวัยรุ่นวัยรุ่น
โอเคนะ
ครับ
มันก็ต้องผ่านยุคนั้นมา
เดี๋ยวดูเบรกหน้าหน่อยแล้วกันเบรกหน้าเป็นของอะไรครับ
เอาเลยเอาเลย เบรกหน้าสอง pot นะต้องถามพี่ทอมพี่ทอมเอามาจากไหน
เมื่อกี้คุยกับพี่ทอมพี่ทอมบอกคาวดีน่า
คาร์ดิน่า
คาวดีน่าสอง pot นะครับ
อ๋อ
จานมันจะใหญ่ๆหน่อยเนาะ
โอเคล้อก็เหมือนกันนะพี่สเปคเหมือนข้างหลังก็คือล้อ 15กี้เดี๋ยวดูข้างหน้าหน่อยนี่ลิ้นเป็นของอะไรครับพี่
ครับผมล้อเดียวกัน ลิ้นธรรมดาเลยครับลิ้นก็ตรงรุ่นของเขายุคเขายุคนั้นก็จะมีอยู่ไม่กี่อันน่ะไม่มีสังกัดเท่าไหร่
อ๋อเป็นของตรงรุ่นเดี๋ยวเอามาทำหุ้มอย่างนี้ทีนึงเหรออ๋อ
ใช่เรามาหุ้ม Kevlar ไปก็หุ้มโดยพี่ทอนอีกนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยแล้วกันพี่เดี๋ยวดูห้องเครื่อง
เชิญครับเชิญ
เครื่องก็เป็นรหัส 2ZZ นะพี่
ใช่ 2ZZ
โอ้
ก็วางที่นี่เลยที่พี่ทอน
ใช่ครับ
แล้วก็สเต็ปเครื่องมีทำอะไรไหมพี่คันนี้
อันนี้ผมเน้นใช้งานธรรมดา standard
สปอร์ต
อ่าสุดยอด
ก็คือเป็นวางแล้วก็จบเลยไม่ได้รื้อ
วางแล้วจบเลยใช่
เห็นว่าคันนี้นี่เป็นเกียร์ออโต้ด้วยใช่ไหมพี่
เป็นเกียร์ออโต้ shift ได้เป็น
อือหือ
มี paddle shift
เรา shift เกียร์นะตรงเกียร์นะไม่ได้ตรงนั้นนะ
ครับ อ่
อือหือ
shift เกียร์เอานะ
า
เพราะว่าคอเราจะหานี่ตรงมามันก็คงจะแปลงเยอะ
อือหืออือหือ
เลย shift ที่เกียร์เอาบวกลบที่มือ
อือหือ
ที่ด้ามเกียร์เอาเลย
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นเกียร์ออโต้อ่ะพี่เพราะจริงๆปกติคนเล่น 2ZZ เนี่ยยังไงก็ต้อง6เกียร์นะ
เราแก่แล้ว
<laughs> เหรอ
อ่า
เราขับสบายใช่ไหมมีความสุข
เหรอ อ๋อ โอเคแต่ก็ยังเป็น
พอแล้ว
2ZZ เหรอพี่ใช่ไหม
คือแค่นี้เขาก็แรงในระดับที่สนองความต้องการเราได้แล้วนะคือเร่งแซงเร่งอะไรได้หมดนะ
อ๋อ
VVTLI นะครับผม
อืม
มันโอเคแล้วล่ะมันเราอาจจะไม่ต้องแรงปุ๊ดป๊าดขนาด6เกียร์แล้วไง
อ่าฮะอ่าฮะ โอเคก็คือออโต้ก็ตอบโจทย์แล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ตอบโจทย์แล้ว
โอเคคันนี้มีกล่องไหมพี่
ไม่มีอะไรเลยครับ standard เลย
ไม่มี ก็เป็นกล่องของ 2ZZ มาด้วยใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ครับ เดิมๆของเขาเลยครับอันนี้คือแบบ Service จะได้ง่ายเพราะสะดวกไม่ต้องทำอะไรเลย
โอเคก็นี่นะครับก็ถ้ามานี่ก็คือมาขึ้นพวกกรองใหม่
ใช่
หม้อน้ำใหม่แล้วก็เมื่อกี้บอกมีขึ้น header ใหม่น่าจะเป็น
header ก็พันผ้าไว้อย่างดี
ซูมเข้าไปหน่อยครับนี่ครับพันผ้าไว้อย่างดีนะครับ
แต่ก็ไม่คันนี้นี่คือแบบไม่เคยขึ้น dyno ไม่เคยจูนใช่ไหมพี่
ไม่ครับ
ไม่เคยโอเค
คือ standard มายังไงใส่ปุ๊บ เพราะผมบอกพี่เขาตั้งแต่แรกแล้วขอเป็นรถใช้งานปกติ
อือฮึ
เงียบๆ
เงียบไหมพี่
ไม่หมายถึงว่ามันก็เงียบนะ
เพราะว่าผมเคยเจอเพื่อนผม 2ZZ วันนี้ยังปวดหัวอยู่เลยเสียงดังมาก
เอ๊ะรู้สึกรู้สึกอึกอึกไงไม่รู้
มันก็ดังแต่ว่ามันดังแบบไม่น่าเกลียดอะดังไม่เพราะไม่แบบโครมครามอะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ่าเราใจเราใจครับ
แล้วตอนนี้ใช้มากี่ปีแล้วพี่ตัวนี้
เครื่องเหรอเครื่องประมาณ2
ใช่ใช่
ปี
2 ปี
ไม่เกินเนาะพี่เนาะปี2 ปีเนี่ยแหละครับ กว่าไหม
อืม แล้วตามสเปคมันอยู่กี่ม้าพี่ตัวนี้ 2ZZ Auto นี่อยู่เท่าไหร่พี่ทอน
เท่ากัน
เท่ากัน ก็
โอ้นี่แจ๋วเลยครับ
ประมาณ 180โอเคห้องเครื่องก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูภายในหน่อยละกัน ก็ภายในเบาะเป็นของอะไรครับพี่
เดี๋ยวรบกวนพี่จิ๊บอีกทีครับ
เลกโล
เบาะเป็นของ Recaro
ใช่เลกโล
ตรงรุ่นต้องแปลงรางอะไรอย่างไหมพี่
ก็รางก็ต้องแปลงอยู่แล้วแหละเพราะพี่ไม่ได้หารางที่เป็น
อือฮึ
รุ่นอะไรอะพี่
อันนี้เหรอ EP 3
อ๋อนี่ไง
อืม
EP 3ไม่แจ๋วอะ
ผ้านุ่มอยู่นะ
สวยอะไม่เป็นไรครับ
ที่ให้ดูเนี่ยผมจะให้ดูจอเนี่ย
อ๋อนี่นะครับ
จอยกันระหว่าง 7หลุมเดิม
เดี๋ยวซูมเข้าไป
เห็นไหม
เห็นเลย
อันนี้คือ Proud to present มากนะครับจอนี้เป็นของอะไรนะพี่
จอเซริก้าเลย
อันนี้จอ Celica ครับ3ตัวนี้ Celica
อ่
นี่
ส่วน
า
ทั้งรุ่นเนี้ยมันจริงๆมันจะคือ7หลุมของ GTI ไง
อ่าฮะ
แต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีวัด ความร้อนใช่ไหมแล้วก็วัดโวลต์แล้วก็
อ๋อนี่ไงที่เขาเรียกเจ็ดหลุมอะนะ
อันนี้เกณฑ์น้ำมันแต่
อืม
ครับ
เกณฑ์น้ำมันพี่ใช้อันนู้น อันนี้มันก็เลยจะไม่ขึ้น
อืม ครับ
นะอันนี้แรงดันน้ำมันเครื่องไม่ได้ต่อไว้
นี่เกณฑ์น้ำมันใช้ของอันนี้
อือฮึอือฮึ
ลองสตาร์ทดูมันจะขึ้นตรงนั้นเป็นไอ้เนี่ยสตาร์ทได้เลยลองสตาร์ทดูจะขึ้นเป็นน้ำมันตรงนี้แทน
ขึ้นตัวได้เลยพี่
สตาร์ทดูก็ได้ครับ
เนาะนี่ขึ้นแล้ว
อ่า
นี่แล้วก็
อันนี้
ครับ
จะเห็นมีเกียร์ด้วยเกียร์ออโต้
โอเค
เนี่ยตรงนี้ทั้งหมดคือ Celica
โหแล้วไม่มันเอาได้ลงล็อกพอดีเลยนะ
อ๋อ
อันนี้ต้องบอกพี่ธรเลย
พี่นะ
พี่ให้แค่ดูรูปว่าพี่อยากได้อย่างนี้รวมกันนี้มันมีคนทำไง
อ๋อ
อ่า
แต่พี่ไม่รู้ว่าใครทำนะแต่พี่ธรเขาก็ทำตามที่เราต้องการได้
อ่าฮะอ่าฮะ
เฮ้ยแต่แบบสวยเลยเนาะแบบลงล็อกพอดีเลยอ่ะ
ใช่
แต่ไฟเขาเนี่ยจะเป็นไฟขาวนะของเราเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นไฟส้มให้มันล้อกับของเขา
อ๋อ
อืม
เพราะไฟเดิมเนี่ยในหลอดเนี่ยมันจะเป็นหลอดขาวธรรมดาของ GTI
นะครับพี่ธรจัดให้ทุกอย่างนะครับผม
จริงๆแบบทำได้ลงตัวลงตัวมาก
ขอให้บอกใช่โคตรลงตัวเลยข้างในเนี่ยสวยมากเลย
เดี๋ยวดูด้ามเกียร์หน่อย
ต้องสตาร์ทไหม
เอาเลย
ก็คือคันนี้เนี่ยเ
เห็นครับเห็นครับ
นี่
ป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic
ไง
แต่ว่าไม่ได้ใช้มือนะคือใช้เกียร์เข้าเอาเลย
อ่านี่ครับ
ไม่ต้องไปแปะๆตรงนั้นแล้วก็โยกตรงนี้
นี่นะครับนี่นะครับ
อ่าในวิธีเข้าเกียร์คือเราต้องดันลงมาที่นี่ก่อนใช่ไหมพี่
แล้วก็ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับไม่งั้นมันก็ดันไม่เข้า
เอาเหรอผม เอาเหรอ ได้ไหมพี่
ได้สตาร์ทไปเลย เหยียบเบรกไว้หน่อยนะ
เหยียบเบรก
เหยียบไว้เลยนะ
ครับ
เนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนั้นใช่ไหม
อ๋อเกียร์ R R เกียร์
เนี่ยเดี๋ยวลองดิลองดิ
N
แล้วเหยียบเบรกไว้นะจ๊ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่เหยียบพี่
เห็นไหมแล้วเดี๋ยวจะเป็น manual นะ manual ไปไอ้นี่อยู่ไหนวะเดี๋ยวหามานี่อยู่นี่
ครับ
เนี่ยเป็น manual ขึ้นมา
นี่
อ่าเห็นละเห็นละ
นี่คือดีนี่คืออยู่ตรงนี้แล้วนี่
นี่ไงเนี่ยมันมี manual ขึ้นจุดตรงเนี้ยไฟตรงเนี้ยเป็น M mode
อ๋อ อันนี้แต่ว่าถ้าที่มือผมเนี่ยก็คือเกียร์เนี่ยก็คือสามารถเล่นเกียร์ได้แล้วก็คือสามารถ
ใช่ก็บวกลบได้
ดันขึ้นลงเป็น Tiptronic ได้เลยนี่ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
อ่าเดี๋ยวดูหน้าจอนะเนี่ยสองละสองละครับผมสองละ
เหยียบอยู่พี่เหยียบอยู่ อ๋อนี่ พี่ โอเค
ไงก็ลงมาหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
สอง
สุดยอด
<laughs>
เอ๊ะทำไมกูไม่เอาอย่างนี้บ้างวะ
เออ
อันนี้มันต้องคนรักความสบายไง
ไม่แน่
ผมเริ่มรักความสบายแล้วพี่หลังๆเนี่ย
ถ้าอยากได้6เกียร์คุณก็สับเอานี่ก็ option นอกนะ
หึ
เครื่องฟอก
นี่ครับ เครื่องฟอกอากาศเหรอ
เอา ชอบญี่ปุ่น
เฮ้ย
เครื่องฟอกอากาศเหรอพี่
ถูกต้อง
เฮ้ย
ไม่เคยเห็นเหรออะไร
ไม่เคยเครื่องฟอกอากาศในรถ
สุดยอดสุดยอดจริงครับสุดยอดจริง
นี่เครื่องฟอกอากาศกดได้นะตึ๊บมันก็จะทำงาน นี่ในเครื่องฟอกของญี่ปุ่นฮะในรุ่นเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ่า
มันเป็นของตรงรุ่นเลยไหมพี่เอ้าเหรอ
ใช่ใช่ตรงรุ่นของตัวนี้แหละครับ
เพิ่งรู้เพิ่งเคยเจอด้วยไม่ใช่เพิ่งรู้เพิ่งเคยเจอด้วย
อ่า โอเค
แล้วก็ roll bar
อ๋อ
สวยเพื่อความสวยงาม
นี่ข้างหลังเรานะจะเห็น roll bar เป็น roll bar ครึ่งหลัง
อ่าโรบาครึ่งหลังครับ
ครึ่ง
ดัดโค้งหลบเครื่องดูดอากาศเครื่องฟอกอากาศด้วยเพราะว่าปกติก็จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืม
แต่ของเรามันยาวมานี่เราก็ต้องโค้งหลบหน่อย
ต้องยอมเอา roll bar หลบนะครับ
อืม
เพราะเราไม่อยากแกะอะไรออกเลย
โอเคแล้วทำไมถึงทำครึ่งหลังครึ่งเดียวพี่
เพราะว่าครึ่งหน้าถ้าใส่แล้วเราตัวใหญ่เข้าออกลำบากไง
อ๋อลำบาก
ใช่ไหมเราต้องการแค่ความสวยงามแล้วเราไม่ได้ไปขับซิ่งอะไรมากมาย
อ๋อ โอเค
นะเราก็จะใช้อย่างนี้ roll bar ลงหัวโช้คเลย
ที่ข้าง ลงหัวโช้คไปเลยอ๋อ
ใช่ลงตรงนั้นเลยเจาะลงไปเลย
ก็ยังมีเบาะอยู่นะเป็น roll bar แบบว่าที่ไม่ต้องไป
ฮะไม่ต้องถอดเบาะ
ถอดเบาะใช่
อืม
โอเคก็ประมาณนี้ภายในเดี๋ยวฟังเสียงท่อหน่อยแล้วกัน
อ่า อ่าครับนุ่มเงียบ เบิ้ลเบิ้ลหน่อย โอเค
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่ที่ได้มารีวิวไอ้
ครับได้ครับ
AE92 ของพี่นะ
ได้ครับ
เล่นรถมาแล้วสักกี่ปีได้พี่
อ่า
ก็ตั้งแต่จบเลยนะหมายถึงว่าจริงๆอะชอบมาตั้งแต่ม.5 ม.6 แต่ยุคนั้นอะเราเด็กเราก็ทำอะไรมากไม่ได้ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามันก็เป็นการสนองความต้องการในอดีตของเรา
อืม อ่าเติมความฝันในวัยเด็ก
ย้อนระลึกถึงอดีต อ่ะทำอะไรได้ก็ค่อยๆทำไป
ครับผม ชอบประโยคนี้จริงๆเลย
โอเคงั้นก็ขอบคุณพี่แล้วครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากเลย
ถ้าใครชื่นชอบก็
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ไว้ด้วย
อ่า
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เรียบร้อย